ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีก หนึ่งคลิปครับในช่องเดอะขุนพล Studio นะฮะวันนี้ ได้ตัว ค้ำ C มาฮะตัวนี้ โอเคครับตัวนี้เรา ได้ค้ำ C มานี่ ตัวนี้บ้องใหญ่นะฮะ ไม่รู้สั่งผิดหรือเปล่า นะครับ กลัวเห็นไม่ชัดนะฮะเราก็เลยสั่งเป็นตัวบ้องใหญ่มานะครับ เดี๋ยวเราไป ติดตั้งกันในรถนะฮะตัวนี้จอย ตัวนี้นะฮะที่สำคัญเลยนะครับที่มี ปัญหาหรือว่า ตัวที่เราจะติดตั้งนะครับ คือน็อตตัวเนี้ย เราจะใช้ก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเราต้องสั่งแบบแป้นยึดกับโครงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับผม นะครับตัวเนี้ย มันใส่ถ้าเกิดเรายึดแบบ น็อตเบลนะฮะ ก็ไปหาน็อตเบลนะครับเบอร์เบลนะครับ เกลียวละเอียดนะฮะตัวหกเหลี่ยม เนี่ยครับ เดี๋ยวจะไปดูกันในรถนะครับ ตัวนี้มันจะ ไขกับถ้าเกิดเราติดใน belt นะฮะไอ้ตรง ล็อก belt นะครับ ตัวนี้มันจะไขไม่ได้ได้กว่า ต้องหาไปหาตัวนี้นะฮะเบอร์นี้มา จะพอดีเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยน นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในรถนะครับผม นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็เป็นเบอร์สิบสี่ นะครับ เป็นเบอร์สิบสี่ แหวน ปากกาก็ได้นะแล้วก็ หกเหลี่ยมแปดมิลนะครับ แล้วก็อันนี้ นี่ก็ไว้ไข ตัวห้ามิลก็ไว้ไข belt น็อต belt นะครับ นี่ครับ ก็จะใช้อยู่ สามตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองทาบดูกันนะครับว่า ได้เรื่องป่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูเนี่ยนะฮะน็อต เบลมันย้อนแสงหน่อย นี่นะครับที่เราไปหาซื้อน็อตนะฮะเราจะติดตรง ตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นของ Mitsubishi e-car นะครับ อันนี้เราก็ได้แกะ ฝาออกหมดแล้วนะครับฝา นะครับตัวนี้มันจะมีรูอยู่นะฮะ ของ e-car นะฮะ เราก็สามารถแบบว่าซื้อ belt มาติดด้านหลังได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ดึงออกได้เลยนะครับ มันได้มีน็อตนะครับ นะฮะรูตรงนี้นะฮะ มันจะโผล่รูตรงนี้ นะครับ ที่จะเป็นตัวยึดสาย belt นะฮะ โอเค นี่นะฮะ เราก็ดึงออกได้เลยนะฮะมีกิฟ กิฟสามตัว นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะยึดตรงนี้นะครับ ยึดตรงนี้ฮะสองฝั่งเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราถอดหัวจอยออกมาก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวถอดหัวจอยมานะแล้วก็เอาน็อตตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองน็อตตัวนี้ดูนะว่ามันหลวมหรือมันนี่ ถอดหัว จอยออกมาก่อนนะฮะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะฮะตอนที่จะเอาจะด้ามค้ำC ใส่ตรงนี้นะเนี่ย น็อตตรงนี้นะฮะมันจะ คือมันไม่พอดีนะฮะเนี่ย มากับ ตัวหัวนะครับ ก็เลยต้องไปวิ่งหาซื้อตัว น็อตเบลนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ ถ้าเราใส่แล้วมันไม่ตรงตามที่เราต้องการนะมันจะมี เขาทำแป้นนะฮะเราก็ยึดน็อตเบอร์หัวจอยที่เขาแถมมากับตัว ค้ำC นะฮะมันจะมีเป็นแป้นแล้วก็มีน็อตเบอร์อันนี้ผมน่าจะเบอร์สิบสี่นะครับ ถ้าถ้าทำให้ผิดพลาดยังไงนะฮะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปค้นหาข้อมูลอีกทีนะครับแล้วก็จะมีเป็นแป้นนะฮะให้เรา ยึดตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการนะฮะแล้วก็เจาะรู ตรงกลางแล้วก็หมุนน็อตเข้าไปได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับ อันนี้เราก็ไม่อยากเจาะรถหรือติดอะไรนะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะอันนี้เป็นหู belt หู อ่ายึดสาย belt นะครับ อ่าตอนนี้เราก็ไปหาซื้อนะฮะ ก็คือไปหาซื้อร้านตามอะไรไม่มีนะครับ ที่เป็นหัวหกเหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมสั่งซื้อหาซื้อที่ Shopee นะฮะ อ่าเป็นหู น็อต belt นะครับเอ้ยน็อตน็อต belt นะฮะ นะครับ ก็ตัวตกในสองตัวนี้ก็หกสิบห้าบาทนะครับ ค่าส่งด้วยอะไรด้วยฮะตกร้อยหนึ่งครับอันนี้ นะครับเราไปหาซื้อตามร้านอะไรไม่ไม่มีนะฮะหรือไม่ ก็ไปหาซื้อตามร้านที่เขา ขายวัสดุตกแต่งรถยนต์นะฮะพวกอันนี้ลองไปถามซื้อเขาก็ได้นะครับถ้าเกิดเราอยากติดตั้งเองนะฮะอันนี้ สำคัญนะฮะ ถ้าอยากติดตั้งเองก็ไปถามซื้อได้ครับผมที่ร้านอะไรแต่งรถนะฮะ ที่เขาขายค้ำซีค้ำอะไรน่าจะมีอยู่แล้วผมไม่ได้ไปถามนะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นะฮะแล้วก็ค้ำซีผมก็ซื้อมาจาก Shopee เหมือนกันนะครับ นะครับ ก็อันนี้เป็นบ้องใหญ่นะฮะ คือบ้องใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มาก <laughs> โอเค พอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วฮะ เนี่ยหัวหกเหลี่ยมมันจะเข้าตรงนี้พอดีนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์ ห้านะครับ ยึดเข้าไปเลยนะครับเนี่ยมันจะหมุนได้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ เราก็จะได้ไม่ต้องเจาะรถนะครับ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราต้องขันให้แน่นนะครับโอเค แป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึงนะครับไปขัน ครับผมก็ประมาณนี้นะฮะนี่เราก็ยึด อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูว่ามันได้ฉากไหมครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำอย่างเงี้ยอีกข้างหนึ่งนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราก็ จะมายึดอีกข้างหนึ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูกัน ก็ มันก็จะแน่นหนาหน่อยนะถ้าเกิดมันต่ำไปมันจะติดหัว ไอหัวเบาะนะฮะถ้ามันติดหัวเบาะมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งก็เป็นต่อยื่นออกไป ประมาณว่าหลบหัวเบาะขึ้นมาอีกนะฮะจะเป็นตัวนี้สามร้อยกว่าบาทนะครับคู่หนึ่ง จะเป็นเหมือนหัวจ้อยนี่ฮะไอต่อระหว่างนี้แล้วก็เอาหัวขึ้นมาด้านนี้นะมันก็จะหลบ หลบด้านบนได้นะฮะ เป็นหัวต่อขึ้นมานะครับ ก็ไปสั่งซื้อได้อีกนะฮะถ้าเกิดมันติดหัวเบาะนะครับ ไงก็ลองดูนะครับ โอเคสรุปนะครับ มันเอียงนะครับ วิธีการแก้ไขของผมนะผมว่าผมจะเจีย ตรงตูดมันออกนะครับ ให้มัน ได้ฉากนะฮะตอนนี้ก็คือว่ามันเอียงมากนะครับมันเอียง แล้วหูยึดมันยึดไม่ได้นะครับ อุปกรณ์เราก็ ไม่พร้อมนะฮะเนี่ยฮะ มันเอียงเฉียงเข้าเข้ามาหาทางเราเนี่ยนะครับ มันเอียงมาออกมาอย่างเงี้ยถ้าเราฝืนปุ๊บมันจะเหมือนว่าขัด อาจจะมีหักได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเจียตูดมันให้เอียงหน่อยให้รับกันนะครับ ก็น่าประมาณสามมิล ข้างละสามมิลน่าจะได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับผม อันนี้ผมจะเจียก้น นะครับ ด้านแป้นมันนะฮะ ให้เอียงหลบ ดันไปทางนู้นหน่อยโอเค เดี๋ยวผมมาถอดตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ใช้เป็นตัวก๊อกแก๊กแล้วฮะเพราะว่าตัวนั้นมันติดขัด นะฮะทำงานไม่สะดวก เนี่ยฮะแล้วก็ ใช้ก๊อกแก๊กเลยมันก็จะง่ายแล้วละครับ เนี่ยนะฮะผมก็จะเจีย ตรงตูดมันนะฮะเนี่ย ให้มันเอียง slope มาหน่อยนะครับ ผมจะตั้งระดับนี้นะฮะตั้งระดับนี้ นะครับแล้วก็จะ เอียงเข้าหาหน่อยนะครับ ก็กล่าวว่าเอาถึงขอบนี้ก็พอนะครับ เห็นไหม เนี่ยเจียขอบเนี่ยนะให้มัน slope ไปนะครับ โอเคครับ เนี่ยนะฮะแล้วก็ เจีย นะครับให้มันเอียง มาหน่อยนะครับ นะครับให้มันแบบว่า ได้ตั้งฉากอย่างนี้นะฮะ ช่วยสักนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นก็ มันใส่ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราก็เจียอีกด้านหนึ่ง นะครับ โอเคอันนี้ก็ถือว่าลองเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน น่าจะได้แล้ว นะก็เจียบ่าเจียให้มันเอียงขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ เทคนิคของผมนะฮะ แต่หรือท่านใดมีเทคนิคหรือว่าก็คือยังไงก็คอมเมนต์หรือบอกมาในใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ คือวิธีการนี้ครับให้เพื่อนๆได้ ชมวิธีการของพวกท่านที่ติดกันนะครับคือของร้านนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะพอดี เราก็ติดได้ประมาณนี้มันมีตัวที่ว่าหลบอะฮะหลบหัว เบาะนะ อาจจะช่วยได้เยอะนะครับอันนี้พอดีเราก็คือประหยัดงบไปนะฮะซื้ออันนี้ก็กว่าจะเก็บตังค์ซื้อได้นะครับ โอเคนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะนี่กับแปลงแล้วฮะ ตั้งฉากเราไปปกติมันมันมันเอียงอย่างนี้เลยนะฮะเส้นมันเอียงอันนี้โอเคเรา slope มาหน่อยหนึ่ง ให้มันรับกันนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่น็อตเดี๋ยวผมติดฝาก่อนนะครับ อันนี้เราก็วัดแล้วน่าจะได้แล้วนะแล้วก็ใส่ ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเราก็เจีย เหมือนกัน นะครับ เจีย slope ขึ้นบนนะครับเอียง นะครับเหมือนกันนะครับกับข้างขวา โอเคเดี๋ยวมา อ่าโอเคนะครับ ก็ให้มันเอียงๆรับกับ โครงหลังรถเรานะครับ สักหน่อยช่วยนะฮะ มันจะได้ตั้งฉากนะครับ ไม่งั้นก็ขืนไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มเอียงไปเยอะละ อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาใส่ฝาแล้วก็ร้อยน็อตกันนะครับ นี่นะครับ เอียง โอเค สรุปไม่ถึงนะฮะเรา ที่เราสั่งมานะค้ำC เราต้อง เหมือนใช้ เนี่ยนะครับ น็อตหลวมๆอีกตัวหนึ่งฮะหนุน นะครับให้มันสูงขึ้นนะครับ โอเคก็แปลงกันสุดๆก็คือแต่งสวยงามเลยครับตอนนี้มัน ก็คือเราก็เอาน็อตหลวมนะฮะมาหนุนหน่อย นะครับ นะครับ โอเค ก็จบประมาณนี้นะสรุปเรา มันไม่ถึงเลยนะฮะ ขาดเป็นเซนเลยนะฮะก็เลยต้องเอาตัวนี้มาหนุนนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ไขเข้าไปนะครับ โอเคนี่ขนาดเสริมน็อตแล้วนะครับ ก็เกือบจะไม่ได้เอานะครับ โอเคครับพอดี เราก็ลงได้แล้วนะครับ ค้ำC เรา โอเค แต่ตอนนี้มันจะลุ้นอีกทีว่าติดหัวเบาะหรือเปล่านะครับโอ้ครั้งนี้จะมืดหน่อยทอน โหย้อนแสงมากเลย โอเคนี่นะครับเนี่ยเกือบสุดเลยเกลียว นะครับ เดี๋ยวก็จะหาวิธีใหม่นะฮะหรือไม่ก็เดี๋ยวไป หา กึ่งหรือว่ายังไงเดี๋ยวก็เขาว่าอีกทีครับ โอเคนี่นะครับ ก็ติดตั้งได้ละ เรียบร้อย โอเคก็จะมีแปลงนิดหน่อย อ่าเดี๋ยวไขน็อตกันตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับการติดตั้งของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวขอไขน็อตกันนะครับ โอเคเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะติดหัวเบาะไหมครับ ติดก็ คงได้ซื้อตัว ต่อหลบหัวเบาะมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าติดหรือเปล่า โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ยันหัวเบาะพอดีเลยแน่นเลย นะครับ แล้วก็ไม่ซีเรียสแต่งสวยงาม นะครับถ้าให้ดีก็ซื้อตัวหลบหัวเบาะมาอีกนะฮะมันก็จะขึ้นสูงกว่านี้นะครับ แต่ก็โอเคการติดตั้งก็อยู่แค่นี้นะฮะก็แปลงนิดหน่อย นะครับอุปกรณ์เรามีพร้อมมันก็โอเคฮะถ้าเกิดขาดเหลือ ก็ลำบากอีกฮะในการติดตั้งนะครับอ่าเป็นไปได้นะครับอันนี้แนวทางนะก็คือ มีตังหรืออะไรก็ติดตั้งที่ร้านเลยนะฮะมันก็มันก็จะสะดวกเลย นะครับอันนี้เราติดเองมันก็จะติดติดขัดหน่อย นะครับอันนี้ก็บ้องใหญ่ด้วยนะฮะบ้องใหญ่มากเลย นะครับถ้าบ้องเล็กเรียวก็มันก็จะพอดีโอเคเดี๋ยวดูด้านนอกนะครับ นี่ ก็โอเคนะครับ โฆษณานะครับ ยี่ห้อนี้นะครับผม จะให้เราเป็น โฆษณาให้ก็ได้นะฮะถ้าเจ้าของ นะครับเจ้าของยี่ห้อ ต้องการให้เรารีวิวหรือว่าติดตั้งอุปกรณ์แต่งรถนะอันนี้เป็นรถรุ่นเก่านะครับผม นี่ก็แปลงสุดๆแล้วครับ เนี่ยนะก็คันโครงค้ำC เรา ก็จะออกออกประมาณนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับงั้นก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ก็ฝากกดติดตามช่องเดอะขุนพล Studio เราไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์แบบแต่งแบบนี้เล็กๆน้อยๆนะครับพอทำเองได้เป็นแนวทางนะครับ หรือให้คนที่สนใจทำเองนะดูแล้วมันยากเกินไป เราพร้อมที่จะมีค่าแรงค่าช่างหน่อยก็ ติดตั้งที่ร้านนะฮะ ก็ดูแล้วก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกครับอันนี้ก็คือ เราอยากทำเองนะครับ ทำเป็นแล้วก็ทำเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูนะครับว่ายากง่ายเพียงใดนะครับผม โอเคนะครับ อ่า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ